สวัสดีแฟนเพจ Mazda ทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแอน Mazda กันทรลักษ์สุดสวยเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่ามีอีกคนนึงขึ้นมาเพิ่มนะคะ
สวัสดีครับ มาพร้อมกับรถ Mazda บี ที ห้าสิบ เป็นคันที่กล่าวขานและก็คุ้มค่าที่สุด
มาดูว่าทำไมลูกค้าถึงให้ความสนใจในรุ่น All New Mazda บี ที ห้าสิบ ของเรา พี่ตั๊กจะพามารีวิวนะคะ ฉบับจัดเต็ม คันนี้นะคะเป็นรุ่น DBL นะคะ สี่ ประตูยกสูงในรุ่นท็อป
คันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาปกติตอนนี้เราไม่ขายราคานี้นะครับ ตอนนี้ณช่วงเวลานี้เท่านั้นนะครับ ที่เราขายตอนนี้ก็คือ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรอสวยดูดีขับได้ทุกโอกาสในราคาที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน อันนี้ Mazda จะให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไม่ว่าจะรุ่น เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน หรือว่ารุ่น แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เป็นต้นไปเลย แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน มันมีเซ็นเซอร์หน้าด้วยนะครับ ด้านหน้ามี สี่ จุดครับ พร้อมกับไฟเลี้ยว มีไฟตัดหมอกวงล้อนะครับผม อันนี้เป็นขอบ สิบแปด เป็นล้อแม็กหน้ากว้างอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ยางอะไหล่แล้วก็เป็นล้อแม็กเหมือนกันนะครับ
ถัดมาค่ะพี่ตั๊กมาดูที่กระจกมองข้างนะคะกระจกมองข้าง
ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเหมือนกันนี
เป็นไฟ
่
แอล อี ดี ไหมคะ
อันนี้เป็น แอล อี ดี ครับ
สีดำตัดสี
สีโครเมียมครับ
ออกแบบได้สวยงาม
ด้านข้างมือจับเป็นโครเมียมนะครับ โดยปกติแล้วถ้าเป็นรุ่นอื่นก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ
อ๋อ
เราบ่งบอกได้เลยครับว่าถ้าเป็นตัวท็อปก็คือมือจับแบบโครเมียมนะครับ แต่ถ้าเป็นสีเดียวกับตัวรถมันก็จะเป็นรุ่น standard ไฟท้ายเอาพูดง่ายๆครับยี่ห้ออื่นเป็น แอล อี ดี กันหมดแล้วนะครับ ของของเรายังไม่ใช้ แอล อี ดี แต่ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นี้ผมว่าคุ้มค่าครับผม ดูแลรักษาง่ายครับ หลอดขาดหลอดไม่ติดเราเปลี่ยนหลอดได้เอง อันนี้เป็นกล้องมองหลังครับ เวลาใส่เกียร์ถอยก็โชว์กล้องถอยหลังแค่นั้นครับผม ในราคานี้ผมว่าพิเศษมากแล้ว
มีเซ็นเซอร์กะระยะ
ครับ
สี่ จุดนะคะ
ผมจะขึ้นกระบะให้ดู โอเค เดี๋ยวผมโยกให้ดูครับ เข้าไปด้านในรีวิวด้านในเลย
อ่ะเดี๋ยวตามมาดูนะคะ ด้านในห้องโดยสารของ All New Mazda บี ที ห้าสิบ ของเรานะคะ ออปชั่นบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มจุใจแน่นอนกับราคาเพียงแค่
แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับผม
ค่ะ
ตรงแผงควบคุมกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับ สังเกตนิดนึงครับผม ปุ่มปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ ของ Mazda มีทุกรุ่นเลยนะครับ จะเป็นแบบหมุน มันเหมือนรถหรูยี่ห้อหนึ่งมาถึงเรื่องพวงมาลัยครับ อ่ะ มันมี option อะไรบ้าง ฝั่งซ้ายนะครับ เกี่ยวกับควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็รับสายวางสายได้ อันนี้เราต้องเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ก่อนนะครับ ถึงจะใช้งานได้ฝั่งขวามือครับผม อันนี้เป็น cruise control ครับ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ผมเราสามารถล็อกความเร็วตามความเร็วที่เราต้องการได้ เพื่อลดการเมื่อยล้าเวลาเหยียบคันเร่ง มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับ มาถึงเรื่องเบาะครับผม อันนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ พร้อมด้วยฟังก์ชันปรับไฟฟ้าพวงมาลัยนะครับ ปรับสูงต่ำนะครับผม แล้วก็ดึงเข้าหาตัวเองได้นะครับ สี่ระดับนะครับ เกียร์ของเราจะเป็นเกียร์ manual หก speed เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า มาถึงหน้าจอ
หน้าจอขนาด เก้า นิ้ว
เรามาพูดถึงเรื่องกล้องเมื่อกี้เราลองกล้องดูให้ลูกค้าดูก่อนนะครับผม อันนี้กล้องมองหลังนะครับ เส้นกระยะ อันนี้เชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้นะครับผม แอร์นี้จะเป็น Air Auto แยกอิสระนะครับผมทำอุณหภูมิได้ต่ำสุดถึง สิบแปด องศานะครับ สูงสุดคือ สามสิบสอง องศานะครับ มีฮีเตอร์ให้ด้วยนะครับผม อันนี้ฝั่งผม สามสิบสอง องศานะครับ ฝั่งน้องแอนอยู่ที่ สิบแปด องศา เดี๋ยวผมจะไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ มาถึงปุ่มด้านนี้นะครับผมก็จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ รองรับไฟล์ เอ็ม พี สาม ก็มีช่องต่อเสียงจากภายนอกเข้ามาเครื่องเสียงนะครับเป็นเขาเรียกว่า เอ ยู เอ็กซ์ มีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ใส่อะแดปเตอร์ชาร์จแบตนะครับชาร์จโทรศัพท์นะครับผม สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ตัว P นี้ก็คือปุ่มเปิดปิดเซ็นเซอร์ทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับไม่ให้ได้ยินเสียงติดติดติดเผื่อเรารำคาญเราสามารถปิดได้มาถึงปุ่มนี้ครับผมเขาเรียกว่าปุ่มควบคุมความเร็วลงทางลาดชันเหมาะสำหรับเราเวลาเราขี่ลงทางลาดชันเรากดปุ่มนี้เลยครับผมมีมาให้ตั้งแต่ตัว เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน มาถึงเรื่องกระจกครับผมอันนี้เป็นกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับมาถึงเรื่องไฟห้องโดยสารนะครับกดเอาที่ปุ่มไฟนี่นะครับผม อันนี้ที่เก็บแว่นตาครับอู้ขนาดใหญ่มากเลยอ่ะมาถึงม่านบังแดดครับผมฝั่งนี้นะครับน่าจะมีกระจกนะครับไม่น่าครับมีกระจกนะครับฝั่งนี้ก็มีครับมีทั้งคู่นะครับอ่าม่านบังแดดมีกระจกพร้อมกับมีไฟด้วยมาดูน้องแอนต่อนะครับผมฝั่งน้องแอนก็คือเป็นผู้โดยสารด้านข้างนะครับ
มีค่ะฝั่ง ทางฝั่งผู้โดยสารของเขามีอะไรกันบ้างนะคะ ที่เป็นออปชั่นพิเศษของรถคันนี้นะคะ มาดูด้านหน้าเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บสัมภาระนะคะหนึ่งช่องด้านบน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียม แล้วก็จะมีอีกหนึ่งช่องนะคะ มีสองช่องนะคะ ด้านล่างทำไมหนูเปิดไม่ได้ โอเคได้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นช่องเก็บของนะคะ เก็บได้เยอะเลยนะคะ ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างมีสองช่องนะคะ ทุกคน ตอนนี้แอนก็พูดในฝั่งผู้โดยสารแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูด้านหลังเนี่ยนะคะ ก็เป็นเบาะฝั่งด้านหลังของผู้โดยสารนะคะ All New Mazda บี ที ห้าสิบ ของเรานะคะ นั่งสะดวกสบายมากค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องแอร์ค่ะ ก็คือแยกซ้ายขวานะคะได้นะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะหนึ่งช่องตรงนี้
ที่สำคัญนะครับด้านหลังนะครับผมก็จะมีนี่ที่วางแก้วครับผมนี่เป็นเบาะหนังหมดเลยมาดูด้านหลังมันนะ เนี่ยครับผมตรงนั้นก็คือเป็นอุปกรณ์เป็นแม่แรงแล้วก็อุปกรณ์เปลี่ยนยางอะไหล่จะอยู่ด้านหลังนี้แล้วยังไม่พอนะครับเปิดได้นะครับผมมีที่ใส่ของด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดดูฝั่งนั้นก็ได้ครับ อ่าเดี๋ยวเปิดดูให้นะครับนี่เปิดดูได้นะครับนี่ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นรับรถกันด้านหน้านะครับผมเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายสำหรับเงินสดนะครับผมราคาคันนี้อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับใครที่ต้องการผ่อนให้ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมน้องแอนติดต่อได้ทางช่องทางไหนนะครับ
ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วครับผมหรือว่าติดต่อที่ผมโดยตรงได้เลยนะครับยินดีรับสายทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ศูนย์แปดสอง นะครับผม เจ็ดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหกห้า ครับเบอร์โทรจำง่ายครับย้ำเตือนอีกรอบหนึ่งนะครับ ศูนย์แปดสอง เจ็ดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหกห้า ครับผมผมแล้วก็น้องแอนนะครับผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย